สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเอ่อตอนนี้เราอยู่เกม Line Ranger นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ สิบนาฬิกาหกนาทีนะครับ ก็มาดูกันว่าตู้แสงมืดมาหรือยังนะ โอเค มาดูกัน แสงมืดมายังเอ่ย มายังเนี่ย เออดูที่ กาชาเลยนะ โอ้ธาตุมืดยังไม่มานะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเปิดบอสแสงให้แล้วกันสักสักยี่สิบตัวนะ ถ้ามาก็มานะครับยี่สิบตัวพอ ก็มาลุ้นกันครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็ผมลงคลิปทุกวันนะ วันละหนึ่งคลิปสองคลิปว่ากันไป ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ลุ้นกันเลย โอ้โห ไม่มาฮะ ก็มันออกยากแล้วนะตัวเนี่ย ไอ้หลักก็เกลือมา อืม รอบที่สอง จะมาไม่มาบอสแสงฮะ ไม่มาก็ไม่มาแล้วนะ โอ้โห ไม่มาจริงเหรอเนี่ย ก็อีกสองรอบเนาะ ก็รีดวงเฉยๆเมื่อกี้ อ่าฮะ บอสแสง มาไม่มาเนี่ย ก็ถ้าเปิดหมดก็ไม่ได้แล้วนะ หมดก็คือหมดนะฮะ แต่ตู้มืดมาก็จะเปิดสัก สามสิบมั้ง ไม่ก็รอคอลโบเลยนะ ผม ถ้ามาก็ดีนะ ไม่ ถ้ามา เป็นตัวเจมมืดเนี่ย ติติ <laughs> อะไร ติกิใช่ไหม ก็อยากได้นะเพราะไอดีนี้ไม่มีรีสกิลนะ โอ้ เจมโมซาร์ทฮะ อีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายพอดี ก็ ออกยากแล้วนะตัวเนี่ย ไม่ต้องหวังมาก โอเค อืม รอบสุดท้ายแล้ว บอสแสงเอ้ย มาทีเถอะ <laughs> ไม่มานะครับ ก็ ตัวออกยากอยู่แล้วนะ ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบขอขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ